สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ครูก็มีนะหนึ่งสิ่งที่จะมาแบ่งปันนั่นคือ หลายคนถามครูมามากมาย ว่าวันนี้วินาทีนี้ลงทุนอะไรดีกันนะครู เพราะว่านี่มันจะสิ้นปีแล้วนะคะ ครูอยากจะบอกแบบนี้ค่ะ วันนี้สิ่งที่นะคะควรที่จะลงทุนมากที่สุดเป็นเรื่องของการลงทุนในตัวเองนั่นคือนะคะลงทุนความรู้นั่นเองนะคะ เป็นลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเลยเรียนรู้ค่ะวันนี้ใครนะคะที่อยากจะเขาเรียกว่าอยากมีอาชีพใหม่ๆ หรืออยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะอยากได้ผลลัพธ์อะไรใหม่ๆในชีวิตแล้วก็ต้องลงทุนเรียนรู้ค่ะ การลงทุนเรียนรู้นะคะมีหลายช่องทาง1โซเชียลมีเดียนะคะทุกช่องทางสามารถเรียนรู้ได้หมด 2 หรือจะเป็นเรียนกับครูกับโค้ชหรือเป็นคลาสออนไลน์คอร์สออนไลน์ได้ทั้งหมดเลยนะหรือจะสัมมนาอะไรต่างๆ ทั้ง ลงทุนและไม่ต้องลงทุนนะคะ เห็นไหมคะว่าข้อมูลความรู้เดี๋ยวนี้มันมีให้กว้างขวางมากๆนะคะ สามารถค้นหานะคะ search หานะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆในทุกช่องทางนะคะ และอันที่2เป็นในเรื่องที่ว่าคุณต้องหาตัวเองก่อนค่ะว่าวันนี้คุณมีความรักอะไรถนัดอะไรหรือมีอาชีพเขาเรียกว่าอะไรนะตอนนี้คืออย่างเช่นนะยกตัวอย่างเช่น หลายคนมีงานอดิเรกนะบางครั้งงานอดิเรกของคุณที่คุณมีอยู่ มันสามารถต่อยอดแล้วสร้างนะต่อยอดธุรกิจให้คุณได้อีก เพราะฉะนั้นวันนี้ลองนะคะ ลงทุนให้กับตัวเองดูค่ะ เพราะความรู้นั้นมันจะอยู่กับเราไปอีกนานนะคะและที่สำคัญสามารถสร้างรายได้มหาศาลนะคะ ไม่มีวันที่สิ้นสุด ดังนั้นวันนี้วินาทีนี้ครูอยากจะบอกว่าลงทุนนะในความรู้หรือลงทุนให้กับตัวเองนั้นดีที่สุดเลยค่ะ นี่คือสาระความรู้ที่ครูมาแบ่งปันกันนะคะ หวังว่านะคะทุกท่านนะคะ คงจะนะได้รับไอเดียดีๆเจ๋งๆนะคะ ในการที่จะไปนะต่อยอดความรู้ไปต่อยอดธุรกิจของคุณกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และคราวหน้าจะมีสาระอะไรดีมาแบ่งปันติดตามกันนะคะ และฝากติดตามนะคะเพจครูไออสังหาด้วยนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องราวในการแบ่งปันสาระความรู้ในเรื่องของอสังหาเรื่องของการลงทุนอะไรเยอะแยะมากมาย ติดตามกันนะคะ แล้วคราวหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะสวัสดี